ครับ หลังพายุโนอึลผ่านไปเนาะครับเนาะ เฮาก็สิมาเบิ่งน้ำเบิ่งท่ากันว่า มันเป็นจั่งใด มีความคืบหน้าจั่งใดเนาะครับ มื้อนี้อาจสิพอทรงเมื่อยแหน่ครับ เพิ่งแล่นมา อันนี้ครับ น้ำหลายเลยเนาะครับ หลายเลย ถือว่าตกได้น้ำได้เนื้ออยู่นะครับ เบิ่งต้นข้าวกำลังสิมานครับนี่ กำลังสิมานอ่องป่องแอ่งแป่งอยู่ต้นข้าวนะครับ น้ำก็ขึ้นมาหลายเลยทีเดียว ม่วนสอดก็มีครับ ข้าวนี่ ม่วนมานอยู่ก็มี มันก็ปลายเดือนกันยาแล้วครับเนาะ กลางเดือนตุลานี่ข้าวก็สิเริ่มสอดเริ่มหยังได้ละ เริ่มเป็นฮวงแล้ว บางหม่องก็ข้าวล้มอยู่ครับ พายุก็หนักพอสมควร แต่มันบ่อยู่หลายมื้อ ตกจริงๆ จังๆ ก็ตกอยู่มื้อเดียวนะครับ ทางยโส นี่ครับ หม่องเคยแห้ง บ่มีน้ำก็มีน้ำแล้ว ก็คือสิพอละ เพราะว่าน้ำก็หลายเติบนะครับเนาะ ยามมื้อแลงครับช่วงนี้ เสียงนกตูมครับ ยามแลงมาสิมีเสียงนกฮ้องเนาะ นี่ครับ เบิ่งต้นข้าวกำลังมาน กำลังมาถึงอ่องป่องแอ่งแป่งนะครับ พอดีได้น้ำมาเติมแล้วครับ คือสิแล้วอยู่ดอกบาดนี้ <laughs> คือสิได้กินได้อยากอยู่นะครับ พี่น้องเฮา เอาครับ มื้อนี้ก็พามาอัปเดตส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าจั่งใด ข้าวใกล้สิถอกสิหยังพุ้นใด จั่งสิพาเบิ่งอีกทีหนึ่งทางนี้ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาเบิ่งทางใหม่ครับ มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ นี่ หมอนใบนี้ก็ยังอยู่เด้อครับ นี่ หมอนไผมาเอาเด้อ หลายมื้อแล้วเด้ แต่ก่อนพายุเข้าพุ้นนะครับ จนพายุหนีแล้วก็ยังอยู่คือเก่าอยู่นะครับเนาะ มาเอาแหน่เด้อครับ